ก็มีตัวตนในโลกออนไลน์สามารถ ค่ะ ขอเนเด้อขอเนเด้อ เอามาพร้อมแล้วบ่ค่ะพี่น้องเอ้ยบานนี่ ค่ะทุกท่านดูท่าจากอ้อได้ไหมคะแต่ถ้าถ้ากลัวไม่พร้อมกันก็ ก็ให้ นางรำกกอกเป็นคนนำท่าที่เราเคยทำประจำก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวไม่พร้อมกันเพราะว่ายังไงก็ไม่พร้อมค่ะมันมันมันซ้อมวันเดียวเนาะถ้าอย่างนั้นนะคะรบกวนให้นางรำกกอกสุดสวยทุกๆท่านวันนี้เราจะร่ำรวยศีลรวยธรรมรวยเงินรวยทองไปด้วยกันนะคะพร้อมกับมาดี้พีชนะคะ ลำเป็นท่าเบสิก ท่าถวายปู่ทุกวันที่เคยรำกันนะคะไม่ต้องดูอ้อนะค่ะเดี๋ยวอ้อก็จะอีกท่าหนึ่งนะคะเพราะว่าเราเพราะว่าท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 ี่เราประดิษฐ์ประดอยมา ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะคุณแม่ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณนะคะที่เมตตาเอ็นดูสงสารทีมงานหมอลำคู่ขวัญของเรานะคะแล้วก็หมอลำพาเพลินแล้วก็ทีมงานมาดิพีชอ่ะตอนนี้เราพร้อมกันแล้วตกลงตามนี้เริ่มได้ค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าอง ค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอจึงได้นอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นปลิงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ เป็นหยัง